เขารู้อยู่แล้วนะว่านิดอยากกินอะไร กวาง คือน่ารักอะ่ะ ช่วงคริสต์มาสก็จะมีของสำหรับคริสต์มาสประมาณนี้นะคะ ตกแต่งบ้าน มีแค่2ชั้นนะ ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างก็จะเป็นพวกกับ หิมะตกคนก็เลยไม่ค่อยเยอะ แต่ว่ารถเยอะนะ แก้วละ5ยูโรนะคะ แล้วก็น่าจะมีค่าเช่าแก้วด้วย ที่สีเหลืองนี่คือมัสตาร์ดนะ <laughs> หิวแล้วสิ สวัสดีค่ะ เช้านี้เปิดฝากระปุกขนมคุกกี้คริสต์มาสเสร็จแล้วเรียบร้อย เพราะว่านิดตั้งใจจะห่อให้เพื่อนบ้านให้เจ้านายนิดแล้วก็ห่อเอาไว้กินเองนะ เพราะว่าคือนิดจะไม่ให้เด็กๆเปิดกระปุกแบบนี้กิน เพราะว่ามันเยอะแล้วมันหลากหลายนะคะ แล้วก็นิดกลัวว่าเดี๋ยวน้ำตาลมันจะเลอะบ้าง แล้วก็ตัวแยม คือถ้าน้ำตาลมันเลอะมันจะดูไม่สวยนะ ก็เลยนิดจะแยกกระปุกเอาไว้นะคะ ตอนแรกนิดก็เอาใส่แยกไว้นะ แล้วนิดล้างใหม่นะคะ เพราะว่ามันเยินมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวจะห่อเลยนะคะ แล้วก็แบ่งขายด้วยนะ1กระปุกนะคะ เพราะว่าเราทำทานอยู่แล้ว แล้วก็เพื่อนแม่เขาชอบกินเนาะ นิดก็เลยทำเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่ของน้องฟิโอนานะ น้องฟิโอนาทำนะคะ มันเป็นคล้ายๆ Kokosmakronen เนาะ ใส่มะพร้าวนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจน้องใส่อะไรบ้างนะ แต่บอกเลยว่าอร่อยมาก เนี่ยข้างในมันจะฟูๆแบบนี้นะ แล้วก็มีช็อกโกแลตนะคะ ประมาณ แล้วจริงๆในสูตรนะนิดเห็นว่าเขาจะต้องใส่แยมเจลีเนี่ย ช่วงตรงกลางด้วยนะคะ ก็คือใส่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ประกบกันแบบนี้นะคะ แต่นิดบอกน้องว่าคือมันใหญ่แล้ว แล้วมันอร่อยแล้วนะ ไม่ต้องประกบก็ได้น้องก็เลยตามเลยเนาะ ก็เอาไว้แบบนี้นะคะ ก็ฟูๆกรอบหอมนะ นี่เลยนะคะ ก็ขนมต่างๆ ได้ยินเสียงแมวนะ นิดก่อไฟด้วยนะคะ นี่เลย ก็เป็นหน้าตาขนมคุกกี้ทั้งหมดที่นิดทำนะ บวกกับน้องฟิโอน่าช่วยด้วยนะคะ ปีนี้อย่างหนึ่งนะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็จะห่อใส่กระปุกเลยนะ ได้ยินเสียงนะ โอ้ลิซี่เล่น ก็นึกว่าอะไร นะ Guten Morgen ตื่นนอนแล้วเนาะ ตื่นนอนแล้วก็เลยเล่น <laughs> เห็นเราว่าเสียงอะไรเนาะ เราตั้งต้นคริสต์มาสแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เอาไว้มุมนี้ เพราะว่า มุมแมวโนแมนเขาย้ายมาไว้ฝั่งนี้นานแล้วนะคะ ปีนี้เราก็เลยมีที่เนาะ ก็เลยได้ตั้งต้นคริสต์มาสตรงนี้ ไม่ได้เปิดไฟนะ ก็จะเปิดช่วงเย็นกับช่วงเช้าแป๊บหนึ่งนะคะ หรือว่าโนแมนเขาเปิดช่วงเย็นแล้วก็ตอนเช้ามันจะปิดเองอัตโนมัติเนาะประมาณนี้ นิดซักผ้านะคะ แม่บ้าน ก็เตรียม Rockstar หลับปุ๋ยเลยนะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะไปห่อขนมกันนะ นี่จะห่อของเพื่อนบ้านก่อนเป็นคนแรก ก็เรียงขาเขากันไปนะคะ นิดล้างมือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ดูไม่ให้เยอะเกินไปแล้วก็ไม่ให้น้อยเกินไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยก็ได้ละประมาณนี้ ต่อไปนี้ก็จะห่อให้เจ้านาย ของนิดเองนะคะ ก็ค่อยๆใส่ลงไป คือแฟนของเจ้านายนิดเขาไม่กินถั่วนะ แต่ว่านิดเลือกไม่ได้นะคะ คือนิดจะต้องใส่ไปแบบเป็นรวมมิตรอะ เพราะว่าไม่งั้นก็จะน้อยเกินไปนะ อันนี้เป็นดอกใหญ่นิดนึงนะคะ ตัวนี้จะบางเบามากเลยนะ ถ้า จับแรงเกินไปก็คือบอกเลยว่าแตกนะคะ ต้องค่อยๆระวัง <laughs> ตัวแมวเนี่ยน้องซาร่าเป็นคนทำนะ คิตตี้ ช่วยกันนะคะ ของเจ้านายคงจะใส่เยอะหน่อยนะ เพราะมันเป็นถุงยาวนะคะ มันจะดูน้อยอะถ้านิดใส่น้อยเกินไป นี่ลืมเลยนะ ลืมนูสเอ็กเคนนะคะ ลืมตัวเนี้ย เดี๋ยวใส่ชิ้นนึง แล้วก็วนเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง ลืมตัวไหนหรือเปล่า <laughs> บางครั้งใส่ไปก็นะ ตอนถือไปก็ต้องระวังนะ กลัว เดี๋ยวหักขึ้นมา อุ้ยตัวนี้นิดใส่ไปแค่อันเดียวอยู่เลยนะ นิดลืมอ่ะ เห็นไหม วนไปวนมาก็นะ นิดต้องเปลี่ยนกระปุก เพราะว่านิดจะเอากระปุกใส่ขนมให้เพื่อนแม่ ก็เลยต้องเอาคุกกี้ดอกไม้มาใส่ในนี้นะคะ หรือว่า Nougatblütchen ก็แล้วแต่ที่จะเรียกแล้วกันนะ อันนี้ก็ต้องเบามือมากๆเลยนะคะ เพราะแตกง่ายมาก สูตรนี้อร่อยนะ นี่ชอบกิน เรียบร้อย กระปุกนี้เป็นของเพื่อนแม่นิดนะ นิดจะต้องชั่งน้ำหนักด้วยนะคะ ต้องให้ได้1 กิโลกรัม เรียงเป็นแบบว่าจุดละ2ชิ้น2ชิ้น เดี๋ยวค่อยดูน้ำหนักนะ ใส่ไปก่อน ตาชั่งนี่อยู่ข้างล่างนะคะ จะมองไม่เห็น อันนี้ไม่สวยนะ อันไหนไม่สวยเราก็เอาออกนะคะ อันไหนไม่สวยเราก็เปลี่ยน เอาที่แบบดอกสวยๆนะ Nussecken ลืมไม่ได้เลย มีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะ ก็สลับกันไป อันนี้คือเบามากเลยนะ กว่าจะได้1 กิโลนี่คงยากเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกนะ ไม่สวยก็เอาออก ต่อไปก็เอาใส่กระปุกไว้กินเอง เวลาตอนนั่งดูทีวี ทีนี้สวยบ้างไม่สวยบ้างก็ไม่เป็นไรนะ เรากินเองนะคะ นี่ใส่เป็นหย่อมๆเลยนะ รู้สึกว่าจะเต็มแล้วอะ ยังใส่ไม่ครบเลย อันนี้คือนิดชอบกินมากนะ แต่อย่างที่บอกว่าหยิบปุ๊บเนี่ยคือมันเละได้ทันทีเลยนะคะ นี่ก็เลยใส่ไม่เยอะนะ เดี๋ยวมาหยิบกินเอานะคะ สำหรับกระปุกนี้ นิดห่อขนมเสร็จแล้วก็แค่4กระปุกนะคะ ที่นิดห่อก็มีให้เพื่อนแม่1กระปุกนะ แล้วก็ให้เพื่อนบ้าน1กระปุกนะคะ ให้เจ้านายนิด1ถุง แล้วก็กระปุกนี้นิดห่อไว้กินเองที่บ้านนะ ตอนที่เรานั่งดูทีวีนะคะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวนิดจะปิดกระปุกให้หมดเลยนะ นิดเอามารวมกันนะคะ อย่างตัวเนี้ยนิดก็มารวมกัน คือเราจะต้องเอาตัวที่มันคล้ายกันมารวมกันนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะนุงนะคะ อย่างตัวเนี้ยมารวมแบบเนี้ยไม่ได้นะ เพราะว่าเขาจะนุงนะคะ แต่ถ้ารวมแบบเนี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็จะไม่นุงนะคะ ก็นะ ส่วนอันนี้ก็จะมีแยมอยู่แล้วนะคะ ก็เข้ากันกับตัวนี้เนาะ เนี่ยส่วนอันนี้ก็เอาไว้อย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเขาเยอะอยู่ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะ โอเคค่ะ ทีนี้นิดก็ <laughs> จะเก็บกระปุกแล้วนะ จะปิดฝาเก็บให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้เพื่อนบ้านเลยนะตัวนี้ นิดลืมให้ดูจานนี้เลยนะ นิดเก็บเอาไว้กินเองนะคะ แล้วก็น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าเนาะ ถ้าเลิกเรียนมาก็จัดจานนี้ก่อนเป็นจานแรกเลยนะคะ เพราะว่าคือจะให้ใครมันก็ดูน่าเกลียดอะ เนี่ยขายก็ไม่ได้นะคะ เมื่อก่อนนะนิดเคยทำขนมขายนะ น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าบ่นตลอดเลยว่าทำไมหนูต้องกินที่แบบขี้เหร่ขี้เหร่อะไรเงี้ยเนาะ เราก็อธิบายให้ลูกฟังนะคะว่ามันแบบเราต้องเอาขายเราต้องเอาเงินก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ต้องกินแบบนี้นะคะ น้องซาร่าเดี๋ยวนี้คือรู้แล้วนะ บอกหนูต้องกินที่ขี้เหร่ขี้เหร่ใช่ไหมอะไรเงี้ย คือถ้าน้องอยากชิมน้องจะรู้เลยนะว่าต้องกินอันที่แบบไม่สวยก่อนนะคะ มันแตกกันนะ ส่งขนมเสร็จแล้วตอนนี้นิดกำลังจะไปที่ห้างนะ ไปซื้ออาหารเช้าอย่างที่บอกนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะซื้ออย่างอื่นด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ หรือว่าเดินเล่น เพราะว่าเราซื้อของกันเยอะแล้วนะคะ ของกินเต็มตู้เย็นไปหมดเลยนะ กินไม่ทันด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> ทำทีกินแบบ2 วันเนี้ย เดี๋ยวดูก่อนนะ ห้างข้างหน้านี้นะ ที่เราจะไปซื้อของกัน ลงจอดรถ นี่เลยนะคะ ร้านนี้ที่นิดตั้งใจมาซื้อกันนะ ก็จะมีมะกอกในกระเทียมน้ำมันนะคะ เขามีหลากหลายนะ
Die Oliven mit Knoblauch.
เดี๋ยวนิดพาดูนิดนึง ให้โนมันสั่งไปก่อนนะ เขารู้อยู่แล้วนะว่านิดอยากกินอะไร เนี่ยก็จะเป็นอาหารแบบแนวตุรกีนะคะ มีเยอะมาก Schafkäse แบบเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะ พวกผักในน้ำมันต่างๆ อันนี้ก็อร่อยนะ ไม่ได้กินนานแล้วนะเนี่ย
Salat.
เนี่ยนิดอยากกินอันนู้นนะคะ ที่เผ็ด เป็น Frischkäse บวก Schafkäse อะไรเงี้ย รวมมิตร กุ้งในค็อกเทลก็อร่อยนะ เนี่ย อร่อยมากด้วยนะนี่ชอบ แต่อื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะแล้วก็รวมมิตร
Dann von der mit eine kleine Box. Genau, eine Kelle, ja. Ja. So.
ลายตายหมดเลย
Reicht's?
Noch bisschen เอาอีกนะ เพราะว่าน้องฟิโอน่าก็ชอบกิน Ja, ist gut.
Ja.
อันนี้เป็นซาซิสกี้ เอากุ้งด้วยนะ
Sonst noch ein Wunsch?
Ja, die Garnelen im Cocktail.
Was probieren oder?
Nee, ist okay. คราวนี้นี่อยากลองกระเทียมนะ
So, dann noch.
Ja, das reicht. ทั้งหมด 5 อย่างนะคะ
Noch ein Wunsch?
Nee, das ist alles dann, danke.
Das war's, ne? Hey, Johnny.
<laughs> ใครจ่ายอะ ใครจ่าย <laughs> นี่เป็นทั้งหมดที่เราซื้อนะคะ แล้วก็นี่จะซื้อขนมปังด้วยนะ ครึ่งห่อหรือว่าครึ่งแผ่นนะคะ นี่เลยนะ เนี่ยอยากได้อันเนี้ย นานๆที่จะซื้อนะ ไม่ได้ซื้อทุกครั้ง นี่จ่ายไปทั้งหมด 29 ยูโร 97 เซนต์ ขนมปังเนี่ยนี่ซื้อแค่ครึ่งก้อนนะคะ แต่ว่าเขาแถมให้เป็นทั้งก้อนเลยนะ จ่ายไป 1 ยูโร 50 นะคะสำหรับครึ่งก้อนนะ หมาน้อย <laughs> รอโนแมนอยู่นะ โนแมนเอาของไว้ที่รถนะคะ นิดขึ้นมาชั้นบน เพราะว่าตั้งใจจะมาดูกระปุกใส่ขนมคุกกี้คริสต์มาสเพิ่ม แต่ว่าไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ช่วงใกล้ๆคริสต์มาสนะเขาก็จะจัดตกแต่งแล้วนะ ต้นคริสต์ปลอมนะคะ ด้วยไฟประดับ เราเดินวนมาจากทางนี้แล้วก็มาเจอ กวางคือน่ารักอะ เอาไว้ให้คนแบบถ่ายภาพกันนะคะ นี่นิดก็กำลังจะเดิน วนกลับนะเพราะว่า เจอกระปุกอยู่นะคะแต่ว่านิดเจอแบบเป็นราคาเดียวอ่ะนิดอยากได้แบบ 3 in 1 อะไรอย่างเงี้ยแบบ3ไซส์เนาะน้องมันบอกว่าจะดูให้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ นี่ก็เป็นร้านเสื้อผ้านิดมาได้ถุงมือที่นี่นะร้านนี้นะคะ World ได้3คู่เลยนะ2คู่นะคะอีกคู่หนึ่งได้ที่อื่นนะ โนมันแบบถามนะว่านิดอยากได้อะไรหรือเปล่านิดบอกว่า <laughs> ไม่เอานะ เพราะว่าเพิ่งซื้ออยู่นะคะเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยก็เลยแบบ เดี๋ยวเดินดูในร้านนิดหนึ่ง เนี่ยร้านขายของ นี่ก็เป็นของตกแต่งสำหรับ ต้นคริสต์มาสนะช็อกโกแลต ของขวัญของฝาก นี่เลยตรงนี้ก็เป็นฝั่งที่ทำขนมคุกกี้คริสต์มาส สำหรับปั๊มนะ มีให้เลือกหลากหลาย เนี่ยกระปุกที่นิดอยากได้อะแต่ว่าจะเป็นแบบแนวสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนิดนึงนะคะอันนี้มันเล็กไปอะน่ารักนะ เหมาะสำหรับใส่ขนมแล้วก็ให้เพื่อนบ้านอะไรเงี้ยนะ ถุงมือนะคะสำหรับเตา ร้อนๆ น้องมันบอกเธอเรียกเหรอบอกเปล่านะ ช่วงคริสต์มาสก็จะมีของสำหรับคริสต์มาสประมาณนี้นะคะตกแต่งบ้านนะซะส่วนใหญ่399
Oh, liebster
ต้นคริสต์มาส
Größter Pastor.
หัวใจ สำหรับแขวนต้นคริสต์มาสนะอันเนี้ย ตกแต่งบ้านทั้งนั้นนะคะฝั่งนู้นก็เป็นพวกเทียน
Voll.
Ja klar น่าจะเป็นแก้วนะ Oder ist es Glas?
Ja.
อือหือ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเทียน อันนี้ส่วนใหญ่แล้วจะมีเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นเทียนสไตล์แบบธรรมดาแบบนี้เนาะ ส่วนอันนี้เขาก็เอามาวางสำหรับช่วงคริสต์มาสนะคะ ให้มันเข้ากับบรรยากาศ ตรงนี้เขาตั้งเป็นเลข1ถึงเลขที่24นะ ก็เป็นช่วง Weihnachtskalender นะคะ ที่เขาทำปฏิทินนะ แต่ว่านี้ไม่แน่ใจว่าเขามีของให้จริงหรือเปล่านะ น่าจะมีนะคะ เขาชอบทำแบบจับฉลากนู่นนี่นั่นเนาะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าห้างใหญ่นะคะ ทางเข้าออก ตรงนี้ก็เป็นกลางห้างนะ สามารถนั่งดื่มนั่งจิบกาแฟได้นะคะ มีแค่2ชั้นนะ ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างก็จะเป็นพวกกับข้าวเนาะ ข้างบนก็จะเป็น ร้านเสื้อผ้านะคะ ร้านขายรองเท้ากระเป๋าสร้อยของแต่งบ้านต่างๆนะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็มีร้านเบเกอรี่สำหรับนั่งแบบจิบกาแฟ พักผ่อนนะ ข้างล่างก็จะมีอย่างที่เห็นนะคะ ร้าน DM ร้านตัดผมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็รวมๆนะคะ แล้วก็ถ้านี้จำไม่ผิดชั้นบนสุดเป็น โรงหนังนะ ข้างบนนะคะ แล้วก็มีที่ออกกำลังกายนะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ พาดูบรรยากาศ โอเคค่ะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะ เพราะว่า ไม่รู้จะไปไหนต่อนะคะ ซื้อของก็อาหารเต็มตู้เลยเนาะ โนแมนบอกว่ายังไม่อยากกลับบ้าน อยากมาเดินเล่นต่อ นี่ก็เลยโอเคนะคะ กลับไปที่รถไปเอาหมวกแล้วก็ไปเอาถุงมือนะ มาเดินเล่นในเมืองนะคะ ก็เดินข้ามมานิดเดียวนะ เพราะว่าโนแมนบอกว่าอยากจะไปดื่ม อยากจะไปหาอะไรกินนะ เพราะว่า เขาจะมี Weihnachtsmarkt เล็กๆนะคะ อยู่ในเมือง บรรยากาศในเมือง หิมะตกคนก็เลยไม่ค่อยเยอะ แต่ว่ารถเยอะนะ รถเต็มเลย ที่มีไฟติดเยอะๆข้างหน้าเรานะคะ นั่นก็คืองาน ถึงแล้ว ที่นี่ก็จะมีเสียงเพลงนะคะ เดี๋ยวนี้อาจจะต้องปิดเสียงนะ ก็จะมีไส้กรอกขนมปัง แล้วก็ซอสนะคะ ตรงนี้มีGlühwein แบบมีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะ แก้วละ5ยูโรนะคะ แล้วก็น่าจะมีค่าเช่าแก้วด้วย คนเยอะนะตรงนี้ โนมันสั่งมาแก้วหนึ่งดื่มร้อนๆนะ ก็จะมีแบบอย่างที่บอกว่ามีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ โนมันบอกว่าอยากกินไส้กรอกขนมปัง แล้วก็มีsauerkraut ด้วยนี่ก็เลยซื้อมาให้นะ อันนี้อยู่ที่5ยูโรนะคะ ส่วนอันนี้ was hat's gekostet?
5,50 € minus 2 Euro Pfand.
5ยูโร50แล้วก็ลบค่าแก้ว2ยูโรนะคะ ก็แล้วแต่เครื่องดื่มราคาเท่าไหร่นะ ก็มีป้ายบอกนะคะ อร่อยไหมที่สีเหลืองนี่คือมัสตาร์ดนะ <laughs> หิวแล้วสิ คืนนี้กินข้าวมาแล้วนะ ถ้ากินอีกก็คือแบบจุกแน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่านี้กินข้าวแม่มาจากเมืองไทยแล้วนี่ทำอาหารไทยนะคะ นึกอยากกินก็จัดเลยแบบจุกๆนะ กินอิ่มแล้วทีนี้เราก็จะกลับไปที่รถเราจอดอยู่ในห้างข้างหน้า นี่เลยนะคะ ห้างนี้ โนมันบอกจะชวนดื่มนะแต่นี้ <laughs> คงตรงว่าอิ่มอ่ะ เมื่อกี้ก็กินขนมไปอีกนิดนึงนะ พวกเราถึงบ้านแล้วนะคะ นี่เป็นทั้งหมดที่นิดได้มานะ ก็ได้ผัดหมี่เหลืองมาให้น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าคนละกล่องนะคะ อันนี้น้องซาร่ากินไปนะ บอกว่าพาสต้าเดี๋ยวหนูจะกินวันพรุ่งนี้นะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็เก็บไว้ได้นะ แล้วก็นิดได้ที่ตกแต่งต้นคริสตัลมานะคะ พรุ่งนี้ตั้งใจว่าจะตั้งต้นนะ อยากได้3อันนะคะ แต่ว่าเขามีแค่2อันนะ แต่ว่าสีอื่นมีเยอะอยู่นะคะ แต่ว่านิดว่าอันนี้มันสวยอะนะ สีแดงสีเงินนะคะ อันละ1ยูโร30นิดว่าที่บ้านนิดน่าจะมีอยู่นะ นิดไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องดูเนาะ แต่ว่าสีแดงอ่ะนิดว่านิดมีอยู่นะ ก็น่าจะเข้ากันอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้เลยนะ ที่นิดตั้งใจไปซื้อมากินสำหรับอาหารเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ก็นี่เลยนะ ขนมปังนี่ซื้อแค่ครึ่งก้อนนะคะ เขาบอกว่าอีกครึ่งนึงแถมให้นะ ก็จัดไปเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ แล้วก็นี่เลยนะที่เราซื้อมานะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะ ทีนี้พาไปดูที่ร้านนะคะ ทั้งหมดนี้30ยูโรนะ แล้วก็ ใช่ไหม29ยูโรเศษนะ ถ้านิดจำไม่ผิดนะคะ ทั้งหมดรวมขนมปังนะ แล้วก็อันนี้เป็น ลูกอมนะ เขาแถมให้นะคะ คือนิดขอมานะ จริงๆเราสามารถหยิบได้นะคะ แต่บังเอิญว่านิดมีลูก2คนนี่ก็เลยขอ2อันเขาก็ให้มานะ เป็นรส น่าจะเป็นโค้กนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดนะ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ